ครับสวัสดีทักทายนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถดำครับ รถดำกำลังเทดินครับ ไปเลยไปเลย ตามไปเลยตามไปเลย เดินเลยครับผม โอ้ยดินแข็งเพิ่น บ่มีลมบ่มีลม เอาเลยบ่ รถรับจ้างไม่ประจำทาง เลิกเลย กระแทกไฟแห้งเนี่ย เออ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วแล้วเนี่ยนี่นะแจ๋ว แทกฟ้าดังตั้มเลย เอาไว้เด้อเตรียมเสานี่เด้อ
ไปไปไป
แล้วมาแล้ว เอา รถจะเข้ามาอีกเด้อสดา มาอีกแล้วหนึ่งคันครับ มะนาวดัมซิ่งครับคันนี้ครับ ซอยปราบเสียนดี
โอ้ยใกล้เงินได้ไว้อยู่
<laughs> ว่า
เมื่อกี้สายไฟใกล้เลย เป็นบาท
รถแต่งเนี่ยแหละกระจกหลายๆแล้ว <laughs> เป็นตะเกาะเอา รถปูนเข้ามามันก็ยังกระจกแตก
โอ้ย
โอ้ยมันนั่นครับมันนั่นครับปืนๆปาดๆเนาะบ่ระวัง
ครับแสดงหมู่เข้ามาบ่ให้เป็นหยัง
เออ
เพิ่นเข้ามาหอมันเยอะมันไปกันลุยแล้วรถหนักไปเนาะ
มาแล้วครับมะนาวดัมซิ่งครับ โซดาอยู่ซื่อๆเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตามไปดูกันนะครับ โอ้โห แรงแรง มะนาวดั้มซิ่งครับ ขวัญใจเด็กน้อยครับคันนี้ครับ เด็กน้อยเห็นนี่ โอ้ย โอ้โห กระแทก กระแทกฝาแฮงครับ คิตตี้ ลายคิตตี้น่ารัก และซอยปราบเซียน โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับ สวัสดีครับ